เข้ามาดูตะกร้อเดี่ยวนะครับ อุ้ยบางชันนะครับเจอกับเมพระรามสองนะครับ เป็นตะกร้อเหลี่ยม อุ้ยบางชันนี่ใช้หลังเท้าล้วนๆนะครับส่วนเมพระรามสองในแปรล้วนๆนะ ตอนนี้สกอร์ออกสตาร์ทมา ทาง เมพระรามสองนะนำไปสามต่อหนึ่งแต้มนะฮะ อยู่ในช่วงต้นเกมนะครับ ผมเพิ่งมาถึงนะมาถึงก็เจอคู่นี้ เตะก็เลยไลฟ์สดให้ดูนะฮะ ดูว่า เหลี่ยม ไปล้วนกับหลังเท้าล้วนใครจะทำได้ดีกว่ากันนะฮะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะทางแฟนเพจนะฮะเพจตะกร้อไฟเตอร์นะแต้มสามต่อหนึ่ง อุ้ยนะฮะตักหลังเท้าแทงยาวไปก่อนนะเมลูกนี้ ต้องสาดมาก่อนนะอุ้ยรับแตก โอ้โหนะฮะ ดวงยังมีนะฮะอุ้ยบางชันนี่เสียจังหวะไปแล้วนะจังหวะแรกจังหวะสองนี่ขายาวนะเอื้อมไปสุดลูกพลิกเน็ตลงนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝั่งทางอุ้ยบางชันได้เสิร์ฟนะฮะ แต้มหนึ่งต่อสามนะครับอุ้ยบางชันได้เสิร์ฟตัดหยอดไปเมยังรับได้ยกเข้ามาแปรหยอดอุ้ยยังถึงฮะลูกนี้หลังเท้าตักข้ามไปออกนะฮะออกข้างไปนะครับ เข้ามาแล้วก็พูดคุยทักทายกันได้นะครับ วันนี้นัดสัญจรโปรโมเตอร์ฟูนะครับจัดนัดสัญจรที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้านะฮะ ช่วงเย็นๆนะครับ เริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับผมก็เพิ่งมาถึงตอนเกือบจะสามทุ่มนะมาเจอคู่นี้เตะ ก็มีโอกาสนะฮะเดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูไปด้วยกันเลยนะครับ เม แปรโอ้โหนะฮะถือว่าแปรได้ดีนะฮะ ฉีกไปฝั่งหน้าซ้ายสุดของทางอุ้ยบางชันนะคู่นี้นี่ถนัดซ้ายด้วยกันทั้งคู่นะครับเมพระรามสองก็ถนัดข้างซ้ายนะอุ้ยบางชันเนี่ยก็ถนัดซ้ายเหมือนกันนะครับ ดูว่าหลังเท้าล้วนๆกับแปรล้วนๆใครจะดีกว่ากันฮะ
ชื่อเตย แม่เราคงปล่อย
เมพระรามสองเน้นนำไปแล้วนะฮะสี่ต่อหนึ่งแต้มนะครับ ลูกนี้เสิร์ฟออกนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝั่งทางอุ้ยบางชันได้เสิร์ฟนะครับ แต้มหนึ่งต่อสี่นะครับอุ้ยแทงยาวไปนะเมรับยกเข้ามาทำยังไงไปมาฝั่งหน้าซ้ายสุดเข้าข้างถนัดของอุ้ยนะฮะรับนิ่ง แต่สวนจังหวะเลี้ยวเลยนะฮะ อุ้ยเอาคืนไปบ้างเมรับหนึ่งสองรับเตะนะฮะ โยกเขาไม่ได้นะฮะเสียจังหวะไปเองนะครับฝั่งทางอุ้ยบางชันนี่ไล่มาเป็นสองต่อสี่แต้มนะครับ ถ้าพูดถึงเหลี่ยมนี้นะฮะ อุ้ยบางชันนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะในเหลี่ยมหลังเท้านะหลังเท้าล่างนะฮะ ฝั่งทางอุ้ยนี่ข้ามเฉพาะหลังเท้าล่างนะครับข้ามหลังเท้าบนไม่ได้นะครับส่วนเมนี่ก็เปล่างอย่างเดียวนะฮะกระโดดได้นะฮะกระโดดเปได้นะครับคุยเหลี่ยมกันเรียบร้อยนะฮะ
ออกได้ไงเป็นต่อ
ลูกนี้ออกนะครับอุ้ยนี่กะที่จะโยกไปฝั่งหน้าขวาข้างเมขนาดของเมพระรามสองนะครับแต่ว่าลูกน้ำหนักมันยังแรงนะออกนะครับ ทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้นะครับผมไลฟ์สดผ่านทางเพจนะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้นะฮะ เวลาผมไลฟ์สดจะได้รับชมสดๆไปด้วยกันนะครับ แต้มสี่ต่อสองแล้วมีพระรามสองได้เสิร์ฟตัดเข้าข้างหน้าซ้ายถนัดของอุ้ยนะอุ้ยแทงยาวไปก่อนนะครับเมรับลูกแรกเข้ามาหน้า โยงหลังมาอุ้ยยังเอาอยู่นะฮะโอ้โหและเสียจังหวะไปเองนะสำหรับอุ้ยนะครับ ระแวงนะครับว่าลูกจะออกนะฮะแต่ลูกสนามพุทธบูชาสามเก้านี่ความยาวยาวกว่าสนามปกติอยู่ เยอะทีเดียวนะครับ สนามยาวนะครับ เป็นสนามยาวที่สุดในฝั่งย่าน ฝั่งธนเลยก็ว่าได้นะครับสนามนี้นะครับ ถ้าใครไม่ชินเนี่ยปล่อยเนี่ยลงนะครับ ห้าต่อสองแล้วนะมีพระรามสองนำนะครับยิงเข้าหน้าขวานี่นะฮะแทงเข้าตรงตัวของอุ้ยบางชันนะครับ อุ้ยนี่ถอยไม่ทันนะฮะ ฝั่งทางเมพระรามสองในนี้ออกไปอีกหนึ่งแต้มนะเป็นหกต่อสองแต้มแล้วนะครับ วันนี้บรรดาแฟนคลับนะครับแล้วก็ บรรดาเซียนนะฮะขานอกมีค่อนข้างจะเยอะนะครับ นัดสัญจรนะครับ จะทำการแข่งขันโดยโปรโมเตอร์ฟูลออริจินอลนะครับ คู่เอกนี่เป็นฝั่งทางทีมงานโคราชเจอกับทีมงานบางเลนนะครับในเหลี่ยมข้ามหัวเปนะครับ โคราชก็เป็นโจกับอุ้มนะครับส่วนบางเลนนี่น้องหนึ่งบางชันนะครับจับคู่กับชายนิรนามนะครับ ยังไม่ทราบยังยังไม่เปิดเผยตัวนะครับว่าเป็นใครนะฮะ จะทำเป็นเป็นคู่เอกนะครับในเหลี่ยมข้ามหัวเปนะครับอุ้มโคราชแลกข้ามนะกับชายนิรนามนะครับ แต้มหกต่อสองแล้วนะเมแทงเข้าตัวอุ้ยนะครับแต่อุ้ยยังรับได้แทงยาวไปเม รับซ้ายขวาแทงยาวมานะฮะ อุ้ยตักหลังเท้าไม่ทันนะฮะ เป็นฝั่งทางเมพระรามสองนะครับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะเป็นเจ็ดต่อสองแล้วนะครับ ทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆนะฮะเมนี่เป็นเวทตะกร้อเล็กๆนะครับแต่ว่าพัฒนาฝีมือได้ฝีเท้านะฮะได้ดีนะครับ ปีน ทำผลงานดีขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะสำหรับเมพระรามสองนะฮะจากปกตินี่เดี่ยวนี่ไม่ค่อยจะเป็นนะครับทุกวันนี้ถือว่าพื้นใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ พัฒนามาเป็นเวทตัวยกนะครับ เดี่ยวก็ดีเลยนะฮะนี่นะฮะเมพระรามสองนะฮะ เป็นนักกีฬาที่ถือว่า มารยาทดีนะฮะ เห็นก็ยกมือไหว้นะฮะ เกมสิบสามแต้มไม่มีดิวนะสำหรับคู่นี้นะเจ็ดแต้มเปลี่ยนฝั่งเมมาอยู่ฝั่งนี้นะอุ้ยบางชันไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
เออนี่สว่างจ้าเลยนะ ไฟเขาเยอะกว่า
ท่านไหนที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแชร์ยาวไปนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยกันนะฮะแต้มเจ็ดต่อสองอุ้ยรับ ค่อนข้างจะห่างนะครับโต้ยาวมาก่อนนะเมรับซ้าย แปยอดอุ้ยยังทันนะตักหลังเท้าขึ้นแทงยาวหลังมาสวนจังหวะเดียวเลยนะฮะ อุ้ยทำไม่เข้านะเมพระรามสองนี้ออกไปอีกหนึ่งแต้มนะฮะ นี่นะฮะแก๊งน้ำลายนะสำหรับเมพระรามสองนะฮะ น้ำลายท่วมนะเวลาแต้มนำนะฮะจะคุยนะครับก็เป็น เอกลักษณ์ประจำตัวของแกนะฮะ แปดต่อสองแล้วนะครับ ลงมานี่หน้าเสืออุ้ยบางชันนี่เป็นต่อนะฮะแต่ตอนนี้ตามหลังไปค่อนข้างจะเยอะนะแปดต่อสองแต้มอุ้ยยกเข้ามาลูกห่างนะต้องแทงยาวมาก่อนนะเมรับ ยกเข้าไปหน้าเนตแตะยอดนะฮะ อุ้ยสวนจังหวะเดียวนะ พี่วัดพี่วัดถอยถอยนะครับ ลูกนี้อุ้ยยังทันนะ ตักหลังเท้าโยงแทงหลังมาเมไม่ทันนะฮะ เจอลูกนี้เข้าไปนะครับ
ราคาเท่าไหร่เราจะลงทุนมา
ล็อกไว้ได้นะเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝั่งทาง อุ้ยบางชันนะฮะได้เสิร์ฟนะครับ ปลายนวมเท่าไหร่ครับแอด คู่นี้ชิงรางวัล อันนี้เตะเตะกันเท่าไหร่ คนนี้ชิงเงินรางวัลอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับฝั่งละ ห้าพัน นะครับ แต้ม สองต่อแปดนะครับอุ้ยบางชันได้เสิร์ฟลูกนี้แทงยาวมาเข้าหน้าขวาเมรับขวายกซ้ายเข้าไป แทงยาวข้ามหลังแต่อุ้ยยังเอาได้นะ แทงคืนมานะครับ เมหนึ่งสองเข้าหน้าเน็ตแล้วนะฮะ ต้องโยกให้สุดนะครับเพราะว่าอุ้ยเนี่ยตัวสูงตัว ยาวนะครับเอื้อมเดียวก็ถึงแล้วนี่นะฮะตักหลังเท้านิ่งๆนะครับ เมเนี่ยจะใจร้อนไม่ได้นะฝั่งนี้นะครับ ความ นิ่งของอุ้ยเนี่ยถือว่าใช้ได้นะในเวท แต่ก็หลังเท้าล้วนนะครับ เอ้าเสียไปเองนะสำหรับอุ้ยบางชันนะครับตักหลังเท้าขึ้นนี่ โดนหัวเข่าของตัวเองนะเป็นลูกเสียนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะฮะ เป็นฝั่งทางเมพระรามสองได้เสิร์ฟนะครับ ถ้ารักษาสกอร์ความห่างไว้ได้นะฮะ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะสูงนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงกลางเกมนะสำหรับเมพระรามสองนะฮะ นำแปดแต้มแล้วนะครับ แต้มแปดต่อสองนะครับเมได้เสิร์ฟลูกนี้แทงตัดหน้าขวาข้างไม่ถนัดแต่อุ้ยตักหลังเท้าขึ้นได้แทงยาวมาก่อนนะฮะ ได้โอกาสที่เมจะโยกแล้วนะพลิกเน็ตนี่นะฮะทำได้ดีนะฮะน้ำหนักก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ เป็นเก้าต่อสองนะครับ เกมสิบสามแต้มนะครับ ทิ้งห่างไป ค่อนข้างจะเยอะนะครับต้องกลับมาให้ได้นะสำหรับน้องอุ้ยบางชันนะครับ ต้องล็อกสกอร์นะฮะไม่ ปล่อยให้เมย์ได้ใจนะถ้าเมย์ได้ใจนี่มีถึงเกมเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟก็ถือว่าทำได้ดีนะครับถ้าเมย์ได้ กำลังใจนะครับ แต้มเก้าต่อสองแล้ว เมย์ปั่นไปฝั่งหน้าขวาสุดของอุ้ยนะครับ อุ้ยแทงยาวมาเมย์รับยกเข้าไปหน้าเน็ตจอจอยอดแต่อุ้ยยังถึงนะฮะสวนจังหวะเดียวเลยอุ้ยถอยไม่ทันนะฮะเป็นฝั่งทางเมย์พระรามสองนี้เอาอีกหนึ่งแต้มนะขึ้นหลักสิบแล้วนะ สิบต่อสองแต้มนะครับ โอ้โหนะฮะไม่อยากจะเชื่อนะครับลงไปนี่น่าเสืออุ้ยบางชันนี่
โอ้สุดท้าย
เป็นต่อค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะฮะ ราคาขานอกนี่ท่วมเลยนะฮะ อยู่ฝั่งอุ้ยบางชันนะครับแต่สู้กันไปแล้วนะ เมนี่นำขาดเลยนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้ เมนี่พื้นพัฒนาเพิ่งขึ้นมานะครับ ก็เลยน่าเสียเป็นรองนะครับแต่สู้ไปสู้มาในแปรดีๆกว่านะฮะ จะคุมเกมได้ไหมสำหรับอุ้ยบางชันนะลูกนี้เสิร์ฟแทงเข้าหน้าขวาข้างไม่ถนัดนะครับอุ้ยรับยกยาวมาเมเข้าฝั่งหน้าซ้ายข้างถนัด ยอดยังทันนะสวนจังหวะเดียวพี่พี่ ไม่ข้ามนะฮะสลับทางเมนะครับ กะที่จะแปรให้พลิกเน็ตเลยนะฮะ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับล็อกไว้แล้วนะสำหรับอุ้ยบางชันนะครับ แต้มสองต่อสิบ อุ้ยแทงยาวมานะครับเมรับหนึ่งสองโยงหลังไปเลยนะฮะ อุ้ยต้องโต้ก่อนนะเพราะว่าลูกห่าง เมใช้จังหวะสวนป๊อกเดียวเลยนะช่วงหลังๆมานะ ดูอุ้ยนี่เสียไปเองนะครับเดาะกะที่จะหยอดนะฮะแต่น้ำหนักไม่ได้นะฮะ เป็นฝั่งทาง เมได้เสิร์ฟนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะ ท่านไหนที่เข้ามารับชมนะครับยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์นะฮะแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางในการรับชมเป็นช่อง YouTube นะครับช่องตะกร้อไฟเตอร์เหมือนกันนะครับเข้าไปรับชมย้อนหลังได้นะครับ ลูกนี้เข้าฝั่งหน้าขวาของอุ้ยนะฮะยังตักหลังเท้าได้เม หันหลังทันอยู่นะฮะ สวนไปอีกจังหวะหนึ่งแล้ว เจออุ้ยสวนมาบ้างเมสวนจังหวะเดียวเลยแต่อุ้ยยังทาถอยฉากตัวได้ดีนะฮะ เล่นโต้ป๊อกเดียวเลยนะสำหรับเมลูกนี้ลงโอ้โหนะฮะ น้ำหนักมัน ถือว่าดีเลยนะฮะลง วงกลมฝั่งโน้นนะครับครึ่งวงกลมนะครับ
อย่ามาพ่นตรง อย่ามาพ่นตรงนี้นะโดน
ขึ้นแต้มไปอีกแต้มหนึ่งนะฮะสำหรับเมย์พระรามสองนะครับสิบเอ็ด แต้มแล้วนะครับ เหลืออีกสองแต้มเกมนะครับ
บอกไอ้ต้มมันเนี่ยบอกไอ้ไอ้นี่เสือไอ้มีเสือ กลับบ้านเลยไหม แต่ใส่มึงอ่ะ นี่ถ้าพี่บันแพ้กลับเลยทำไม มีตังค์เล่นแล้ว
ถ้าอุ้ยบางชันนี่พลิกสถานการณ์มาได้นะต้องเรียกได้ว่าไม่อยากจะเชื่อนะขอใช้คำพูดนี้เลยนะแต่ว่าตอนนี้ลิบหลี่เต็มทีนะฮะเพราะว่าเมนี่ได้ใจนะครับดูนะฮะรับขวารับซ้ายโชว์เลยนะฮะแทงโยงหลังไปอุ้ยรับยกเข้ามา ยาวมาออกนะฮะ ขึ้นแท่นไปแล้วนะเม็ดเดียวนะสำหรับเมพระรามสองนะเม็ดเดียวเกมนะครับ ดูว่าจะปิดเกมไป ลูกนี้เลยหรือเปล่านะฮะเพราะว่า control น้ำหนักนี่ยากนะครับเหลี่ยมหลังเท้านะถ้าไม่ดีจริงๆนะครับถ้าไม่ขั้นเทพจริงๆนะครับ เม็ดเดียวเกมนะฮะ แต้มสิบสองต่อสองนะนอกรอบไปแล้วนะครับ เมตัดยอนะครับอุ้ยตักหลังเท้าขึ้นลูกนี้แทงโยงหลังมานะฮะเมรับง่ายแล้วนะฮะ จะโยกคืนหรือเปล่า แทงโยงหลังคืนไปบ้างนะฮะอุ้ยรับเข้ามาจอๆตีโยงหลังเรียบร้อยนะฮะล็อกไว้ได้นะไม่ยอมให้เกมนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝั่งทางอุ้ยบางชันได้เสิร์ฟนะฮะแต้มตามตามหลังอยู่สิบแต้มนะครับเมนี่ขึ้นแท่นแล้วนะเดี๋ยวเม็ดเดียวนะครับ
ตั้งใจเดียวแล้วร้อยห้าสิบ
คู่ต่อไปไผ่ครับ คู่ต่อไป คู่ต่อไปใครพี่พงษ์
ไม่มั่นใจว่าน้องทีมชาติหรือเปล่า
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ยังไม่เห็นวอร์มนะครับใครพร้อมนี่ก็เตะก่อนนะครับวันนี้มีคู่ในรายการนี้ทั้งหมดแปดคู่นะครับเตะไปแล้วนี่สองคู่คู่นี้เป็นคู่ที่สามนะครับในรายการนะครับ ลูกนี้เมแทงยาวไปอยู่นะฮะ อุ้ยหันหลังโด่งคืนมา เมรับหนึ่งสอง แทงหน้าซ้ายสุดนะครับเข้าข้างถนัดของอุ้ยนะฮะ แทงเข้าข้างซ้ายบ้างเจอโต้ปกเดียวบ้างนะฮะเมไหวไหมลูกนี้ แทงยาวไป เจอแทงยาวคืนมาบ้างนะฮะสวนป๊อกเดียวไปเลยนะสำหรับเมย์พระรามสอง ตรงนี้อุ้ยโต้เหนียวแน่นไว้ก่อนเมย์ทำเสียไปเองนะออกนะครับ ฝั่งทางอุ้ยบางชันได้แต้มนะครับ
ถอนไปแล้วใช่ไหม
สิบห้าร้อยร้อย โชว์ความเหนียวแน่นอยู่นะสำหรับอุ้ยบางชันนะครับต้องล็อกร้อยอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเหลือเม็ดเดียวของฝั่งนี้นะครับ อุ้ยนี้จะพลาดไม่ได้แล้วนะครับในจังหวะเกมรับนะครับ ฝั่งนี้ก็เล่นสบายๆนะเพราะว่าแต้มนำค่อนข้างจะห่างนะครับ พี่พิก ขอมุกก่อนนะครับ แต้มสามต่อสิบสองนะครับอุ้ยได้เสิร์ฟลูกนี้แทงมามีรับลูกแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลูกสอง แทงโยงหลังไปนะครับอุ้ยได้จังหวะแล้วโยกคืนมาบ้างนะฮะ เมพลิกเน็ตไปแต่ยังอยู่นะครับสำหรับอุ้ยบางชันนะครับ แทงยาวมาลงนะฮะโอ้โหนะฮะน้ำหนักได้เลยนะฮะ ยิงมาฝั่งข้างไม่ถนัดของเมนะครับเข้าหน้าขวานะฮะ ไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะเป็นสี่ต่อสิบสองนะครับเหลืออีกแปดแต้มทันนะครับ ถ้า ล็อกแล้วก็ทำแต้มไล่มาเรื่อยๆนี้ก็ยังมีโอกาสนะสำหรับอุ้ยบางชันนะครับลูกนี้แทงไล่หน้าขวาสุดนะข้างไม่ถนัดนะครับ เมย์ต้องแปรไปก่อนลูกยาวไป อุ้ยหนึ่งสองแทงโยงหลังมาโอ้นะฮะน้ำหนักมันแรงนะครับต้องล็อกร้อยนะครับ ว่าเมย์มีโอกาสจะปิดเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไอตีไอเฮียกูเวทเท่านี้เอง
เม็ดเดียวเกมนะครับสำหรับฝั่งทางเมย์พระรามสองนะครับ
คนเดียวเนี่ยชนะเนี่ย
มันเล่นข้างนอกอยู่
ทิ้งห่างแล้วก็เล่นสบายๆนะครับ ดูว่าจะปิดเกมได้ตอนไหนแค่นั้นนะฮะ แต่ว่าอย่าชะล่าใจนะถ้าให้อุ้ยไล่มาทีละแต้มสองแต้มเนี่ยจะกดดันตัวเองฮะสิบสองต่อสี่ลูกนี้ไปอุ้ยยังเอาอยู่ยกเข้ามาแทงยาวมานะฮะเมรับขวายกซ้ายข้างถนัดแตะยอดอุ้ยขายาวนะยังทันอยู่นะเจอสวนจังหวะเดียว ต้องโต้เหนียวแน่นไว้ก่อนนะสำหรับอุ้ยบางชันลูกนี้จะพลาดไม่ได้แล้วนะลงนะครับ
มันมันรับไม่ได้หรอกลูกเนี้ย
นี่นะฮะถ้าล็อกแล้วก็ได้ทีละแต้มสองแต้มนี่ทางเมพระรามสองนี่จะเกิดความกดดันทันทีแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังห่างอยู่นะครับ
เสียวเลยอ่ะ
แต้มสี่ต่อสิบสองนะครับอุ้ยได้เสิร์ฟลูกนี้แทงเข้ามาตรงตัวเมรับยกเข้าไป แตะหยอดได้เนียนนะฮะอุ้ยตักบล็อกเดียวข้ามมาเม โอ้โหก็โดดหลอกตัวเองนะสำหรับเมพระรามสองนะ นึกว่าลูกข้ามนะครับแต่ที่ไหนได้ลงฝั่งของตัวเองฮะทางอุ้ยนี่ไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะเป็นห้าต่อสิบสองนะครับ ดูนะฮะเมพระรามสองครับ จะล็อกไว้ได้หรือเปล่านะครับ อุ้ยไล่มาทีละแต้มทีละแต้มนะแต้มห้าต่อสิบสองยิงหน้าขวาสุดนะครับเมเป๋นะแตกนะไล่มาอีกหนึ่งแต้มแล้วนะครับ หกต่อสิบสองนะครับ ดูนะฮะ ว่าอีกครึ่งทางของอุ้ยบางชันนะครับ จะตามมาถึงหรือเปล่านะครับ ทักทายเพื่อนๆทั้งแปดสิบท่านนะครับที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้นะครับเข้ามาก็พูดคุยทักทายกันได้นะครับทางเพจนะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับผมไลฟ์สดผ่านเพจนี้นะครับ ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับ แต้มหกต่อสิบสองนะอุ้ยได้เสิร์ฟลูกนี้ยิงหน้าขวาสุดนะครับเมรับยกเข้าไปลูกนี้เป ยาวไปก่อนนะฮะจะใจร้อนไม่ได้ครับอุ้ยตักหลังเท้ายอดโอ้โหนะฮะไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับสลับเมพระรามสองนะฮะโดนทางอุ้ยบางชันไล่มานะฮะเจ็ดต่อสิบสองเลยอีกห้าแต้มทันนะครับ เริ่มจะกดดันของตัวเองแล้วนะฮะ ต้องเบรกเกมนะครับไม่ยอมให้แต้มนี้ไหลนะครับ
ถ้าห้ามากูต่อหนึ่งได้เหลือร้อยหนึ่งก็เอา
ดูว่ารถดับเพลิงจะเข้ามาหรือเปล่านะครับ
เหลือร้อยหนึ่งเอา
คู่นี้ทางเมพระรามสองนี่ นำสิบสองต่อสองแล้วตอนนี้อุ้ยไล่มาเป็นเจ็ดต่อสิบสองแล้วนะครับ
เอาร้อยเดียว
อุ้ยตัดหยอดนะครับมีหนึ่งสอง สามเปโยงทิ้งหลังไปอยู่นะฮะอุ้ยยังรับได้แล้วแทงคืนมาบ้างนะเมเอาอยู่ ทิ้งโด่งไปเลยนะฮะกะที่จะให้อุ้ยแตกแต่อุ้ยยังไม่แตกนะเพราะว่าลูกมันง่ายนะลูกอยู่ตรงตัวนะ ไป ทิ้งไปอุ้ยหนึ่งสองสามข้ามมา ช็อตนี้ตัดยอดนะฮะอุ้ยละตักหลังเท้าง่ายนะเจอแทงทิ้งหลังมานะเมยกเลขสี่เข้าไป ยอดนะฮะ แปทันอยู่นะฮะอุ้ยยังไงเข้าไปไหนโอ้โหยังเข้ามาได้นะฮะเจอสวนอีกจังหวะหนึ่งนะเรียบร้อยนะเจอสวนจังหวะนี้นี่อุ้ยหมดแรงก่อนนะครับเพราะว่าโดนโยกนะครับ เปิดโอกาสให้เมย์ได้ได้จบสกอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าทำไม่ได้นี่อุ้ยก็มีโอกาสนะครับ ไล่มาแล้วนะฮะใกล้จะถึงแล้วนะครับ อย่าบอกนะว่าพลิกชนะคนใจร้อนแรมนะฮะก็ไม่รู้นะฮะถ้าเมนี่ จบสกอร์ไม่ได้อีกสัก สองสาม ครั้งนะครับอุ้ยอาจจะได้ใจแล้วก็พลิกแซงก็ว่าก็เป็นได้นะเพราะว่าตอนนี้นะสถานการณ์ฝั่งทางอุ้ยนี่เริ่มจะล็อกร้อยแล้วนะฮะ ทำให้เหนียวแน่นไว้ก่อนนะจะพลาดไม่ได้นะฮะสำหรับอุ้ยบางชันนะครับ ทำไมมันขาดอย่างนั้นล่ะซิด
ไม่งั้นก็โยงถือเอาแล้วลูก
ช่วงแรกนี้มีมีเกมเสิร์ฟนะฮะแล้วอุ้ยก็ยังตั้งหลักไม่ได้นะครับลงไปวอร์มยังไม่ถึงนะฮะ ทำขาดขาดเกินเกินทำให้เมนี่ สกอร์ไหลยาวนะฮะไหลยาวทีนี้ ช่วงท้ายเกมมานี่อุ้ยล็อกได้นะฮะแต้มก็เลยขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ ก็ยังพอมีโอกาสนะฮะต้องล็อกร้อยในช็อตนี้นะสำหรับอุ้ยบางชันนะครับ ดูว่าเมย์จะทำได้ไหมลูกจบเกมแทงยาวไปอุ้ยตากหลังเท้า ยกยาวมาเมหนึ่งสอง แต่ยอด โอ้โหนะ ออกนะฮะแปรได้เนียนะ ยิงเข้าหน้าซ้ายสุด ขวาสุดของอุ้ยนะเข้าฝั่งไม่ถนัดนะครับ ปลดล็อกของตัวเองได้สำเร็จนะครับ เป็นฝั่งทางเมพระรามสองเอาชนะไปได้โดยสกอร์สิบสามต่อเจ็ดแต้มนะฮะน่าจะมีแก้มือนะครับเพราะว่าอุ้ยบางชันนี่ยังวอร์มไม่ถึงนะฮะสกอร์ไหลรวดเร็วเกินไปนะสิบสองต่อสองแต้มนะฮะ ท้ายๆเกมมานี่ล็อกนะครับทำให้เมย์เกิดความกดดันเกือบไม่ได้นะฮะว่าเมย์นี่ ออกอาการแล้วนะฮะแต่ว่านี่นะฮะคุมหัวใจของตัวเองนะครับ ก็ถือว่าเมย์นี่มาตรฐานนี่พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะสำหรับน้องอุ้ยบางชันก็เอาใจช่วยนะฮะ ก็ พัฒนาฝีมือของตัวเองต่อไปนะในเหลี่ยมหลังเท้านะครับ ขอจบไลฟ์สดช็อตนี้ไปก่อนนะครับคู่ต่อไปเป็นเสกสรรทับทองนะครับลงไปยกให้ใครก็ยังไม่ทราบนะฮะ ส่วนฝั่งโน้นเป็นน้องเต้จุฬานะฮะ น่าจะลงมาเป็นตัวยกนะครับในแต่ละฝั่งนะฮะ แต่ตัวทำเนี่ยผมยังไม่ ทราบเหมือนกันยังไม่ได้ดูรายละเอียด ของโปรแกรมนะครับขอจบ ไลฟ์สดคู่นี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมไลฟ์สดให้ดูอีกทีนึงนะครับกดติดตามไว้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีนะครับ